สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่นิยายเสียง เรื่อง ผีโขมด ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่ชนเป็นหนุ่มรุ่นรุ่น อายุประมาณ สิบห้าสิบหก ปี เรียกว่าเป็นวัยที่ห้าวมาก อยากรู้อยากเห็นไปหมด เขามีเพื่อนรุ่นเดียวกันสองคน คือทอนกับสวัย พวกเขามักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ตกค่ำทีไรทุกคนเข้านอน แต่ชนกับเพื่อนไม่ได้สนใจ เดินตะเวนไปเรื่อยๆ บางทีก็เข้าป่าหากระต่ายกระรอก หรือว่าไปตามทุ่ง โดยหาหนูนา บางทีเห็นบึง หนองน้ำ ก็จะเอาเบ็ดไปตกปลา เพราะรู้สึกสนุกมาก หมู่บ้านที่เขาอยู่ มีอาชีพทำนา จึงมีทุ่งกว้าง และบางแห่งมีน้ำท่วมขัง โดยเฉพาะในหน้าฝน พวกเขาจะชอบมาก โดยไปหาสัตว์ตัวเล็กๆ เอามากินกัน พ่อแม่ก็ห้ามอยู่เรื่อย กลัวว่าจะเป็นการสร้างบาปให้แก่ตนเอง แต่พวกเขาไม่คิดอะไร เน้นสนุกเพียงอย่างเดียว วัยรุ่นก็เป็นอย่างนี้ คือเป็นวัยที่มีแต่ความสุข แต่พวกเขาก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ถ้าหากว่ามีการจัดเวรยามในหมู่บ้าน พวกเขาก็ขออาสา เพราะไม่ชอบนอนกลางคืน แต่จะงีบในช่วงกลางวันเท่านั้น ในคืนหนึ่ง พวกเขาสามคนพากันไปกินขนมหวานที่บ้านของผู้หญิง เกือบสามทุ่มก็ได้ยินเสียงปังเหมือนกับเสียงปืน แล้วก็เงียบไป ทุกคนมองหน้ากัน ทอนพูดว่าสงสัยคนสังหารหมา จากนั้นก็หัวเราะอย่างขบขัน เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องตลก ไม่สำคัญอะไร จากนั้นก็คุยเรื่องไร้สาระไปเรื่อยเปื่อย ถ้าพ่อแม่ผู้หญิงไม่ไล่ให้กลับบ้าน พวกเขาสามารถนั่งอยู่ที่นั่นทั้งคืนก็ได้ สำหรับชนแล้วไม่ชอบลูกสาวบ้านนี้ แต่สวัยชอบ เขาเหล่เอาไว้ ท่าทางผู้หญิงก็เล่นด้วยเหมือนกัน ชนกับทอนจึงมาแค่เป็นเพื่อนสวัยเท่านั้นเอง ขณะที่สามคนเดินกลับบ้าน ก็มีความรู้สึกว่าเย็นวูบไปทั่วทั้งตัว และไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ชนมองไปข้างหลัง ซึ่งเป็นหนองที่เวิ้งว้าง ประสาทสัมผัสบอกกับตัวเองว่ามีคนนอนอยู่ที่นั่น แต่ก็ยุติความคิดนั้นเอาไว้ ใครจะไปนอนที่ทุ่ง นอกจากพวกคนบ้า เวลานี้ทุกคนคงนอนหลับสบายอยู่ที่บ้านกันทั้งนั้น ชนจึงถามเพื่อนทั้งสองว่ารู้สึกแปลกบ้างไหม อากาศมันเงียบสงัด รอบๆตัว ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็เพียงเบาๆเท่านั้น บ้าไปแล้วมั้งไอ้ชน ไม่มีใครหรอกวะ ที่จะมาร้องอยู่อย่างนี้ จะมีแต่เพียงเสียงลมเท่านั้น สวัยท้วงขึ้น แต่ชนไม่พูดอะไร นอกจากเดินเข้าบ้าน แต่เขายังวูบวูบอยู่ข้างหลัง เส้นผมมันลุกขึ้นตั้ง เขาจำคำพูดของคนแก่ขึ้นมาได้ว่า ถ้าหากขนหรือผมลุกขึ้น แสดงว่ามีผีเดินผ่าน หรือว่ามีวิญญาณเดินมาปะทะ บางทีอาจจะใช่ หรือว่าไม่ใช่ก็ได้ อากาศกลางคืนมันแปลกและแปรปรวนมาก ไม่สงบนิ่งเหมือนเมื่อตอนกลางวัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ประหลาดอย่างมาก เมื่อเขาเข้ามาในห้อง แต่ยังไม่นอน เขาเปิดหน้าต่าง และมองออกไปข้างนอก เห็นว่าเป็นทุ่งกว้างไกลๆ เขาไม่เคยมองเลย เพิ่งมีคืนนี้ ซึ่งมันน่ากลัวมาก เขากำลังจะปิดหน้าต่าง ค้างคาวตัวหนึ่ง ก็วิ่งเฉี่ยวหน้าไป ชายหนุ่มตกใจมาก และปิดหน้าต่างเข้าหากัน จนเกิดเสียงดัง ชน ทำอะไรนะ แม่ถามเขา ซึ่งเขาก็บอกว่าลมพัดหน้าต่าง มันตีเข้าหากัน แม่จึงบอกให้เขารีบนอน นี่มันก็ดึกมากแล้ว ไม่รู้ว่าแม่จะห่วงอะไรเขานักหนา เขารู้ดีว่าพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรบ้าง แค่เอาต้นกล้าไปแช่น้ำ ให้ดินมันออกมาเท่านั้นเอง ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากอะไร ห้าทุ่มสำหรับเขา ถือว่ายังหัวค่ำอยู่เลย จึงเอาหนังสือมาอ่าน เขาเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือผีมาก ไม่ว่าจะเป็นผีอะไร น่ากลัวแค่ไหน เขาอ่านได้หมด บางเรื่องอ่านแล้วถึงกับกลัวเอง แทบไม่กล้าลงไปปัสสาวะข้างล่าง เพราะกลัวเจอดีเข้าให้ มีอยู่เรื่องหนึ่ง เขาอ่านแล้ว ไม่กล้าปล่อยน้ำเสียซีซัว ในเรื่องนั้นมีอยู่ว่า มีคนผ่านไปที่ศาลเก่าใต้ต้นไม้ แล้วปล่อยน้ำเสีย ทำให้ของเขามันบวม แล้วปัสสาวะไม่ออก ต้องไปทำการขอขมาลาโทษเป็นการใหญ่ กว่าจะหายก็ต้องทนทุกข์ทรมานมาก เรื่องนี้ชนระวังมาก ก่อนที่จะปล่อยออกมา ก็ต้องดูให้ดีเสียก่อน เท่านั้นยังไม่พอ จะต้องมีการยกมือไหว้ ทั้งก่อนและหลัง แม้ว่าตรงนั้นไม่มีศาลก็ตามที แต่เขาไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่อยู่ตรงนั้นบ้าง การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ชวนนอนอ่านหนังสือผีจนหลับไป แล้วเก็บไปฝันประติดประต่อ ซึ่งก็ทำให้กลัว เขาตื่นขึ้นมาอีกที ได้ยินเสียงพ่อกับแม่พูดว่า เมื่อคืนมีชาวบ้านไล่ยิงขโมย มันเข้ามาจูงควาย แต่ไม่รู้ยิงถูกหรือเปล่า มีหน้าล่ะ เสียงปืนที่เขาได้ยินเมื่อคืน คงมาจากที่เดียวกันนี่เอง คราวนี้ชาวบ้านต่างพากันจับกลุ่ม และพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น สรุปว่าขโมยคนนั้นคงมาจากถิ่นอื่น ผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยกันดูแลสมบัติของตัวเองให้ดี ทุกวันนี้มีพวกอดโซเยอะมาก ชลกับเพื่อนก็ได้พูดเรื่องนี้เหมือนกัน จึงได้แต่ระวังตัวเอาไว้ เวลาเดินท่อมๆกลางคืน อาจจะถูกจี้ปล้นได้ง่าย เขาพูดกันเล่นๆเท่านั้นเอง ไม่ได้จริงจังอะไร เพราะรู้ว่าในเวลากลางคืน พวกเขาไม่พกเงิน มีแค่เพียงอาวุธเล็กๆน้อยๆเท่านั้น และพระเครื่องติดคอคนละองค์ เรื่องผีก็เหมือนกัน พวกเขาไม่เคยกลัว แต่ก็ไม่ประมาท เรื่องแบบนี้ ถ้าหากว่าถึงคราวเคราะห์ขึ้นมา อาจจะเจอกับพวกมันก็ได้ พวกเขาสามคนยังคงท่องราตรีเหมือนเดิม เข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้ เมื่อเห็นว่าบ้านใครที่เปิดไฟ ก็จะต้องเข้าไปพูดคุย บางทีเห็นคนแก่นั่งถักแห พวกเขาก็ไม่เว้น เข้าไปคุยแก้เหงาสนุกดี ทุกคนก็ชอบ เกือบเกือบเที่ยงคืน จึงพากันเข้าบ้าน แล้วก็นอน ซึ่งก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน แต่ก็ไม่มีเรื่องตื่นเต้นเข้ามาในชีวิต ชนยังคิดว่าหมู่บ้านนี้ดีมาก เรื่องขโมยคงไม่มีอีกแล้ว เพราะเจ้าคนที่ดอดเข้ามาเมื่อหลายวันก่อน คงไม่กล้าหวนกลับมา คงกลัวว่าจะถูกยิง มีอยู่วันหนึ่ง สวัยไม่สบาย ชลกับทอนก็ได้ชวนกันไปเยี่ยม โดยออกจากบ้านประมาณสองทุ่ม ทอนมารอรับอยู่แล้ว แม่ไม่ว่าอะไร เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องปกติ ลูกชายไม่อยู่บ้าน เหมือนกับคนอื่น แต่แกก็ให้ชนเอากุญแจบ้านไป ส่วนพ่อของเขานอนอ่านหนังสือธรรมะ ชนเข้าไปในครัวเห็นข้าวโพดต้ม ก็เอาไปฝากเพื่อน และให้ทอนหนึ่งฝัก เดินแทะไปด้วยและคุยกันไปด้วย เมื่อเจอใครก็ทักไปเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งถึงบ้านของสวัย แม่ของสวัยบอกว่าเขานอนอยู่ในห้อง สงสัยจะเป็นไข้หวัดใหญ่ ท่าทางจะแย่ ถ้าไม่หายแล้วก็ พรุ่งนี้จะพาไปอนามัย ชลกับทอนก็เข้าไปหาสวัย เพราะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี สวัยนอนอยู่บนเตียง ผอมลงไปกว่าเดิมมาก ชลจึงร้องทัก สวัยลืมตาขึ้นมา แล้วก็ยิ้มให้ หน้าตาเขาเสียวมาก ชลจึงเอาข้าวโพดให้เขา สวัยขอบคุณ และก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อสองวันก่อน เดินผ่านทุ่งทางใต้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร จู่ๆก็วูบไป รู้สึกมึนหัวไปหมด พอกลับถึงบ้านก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ ชนจึงบอกเขาว่าตอนกลางวันแดดมันร้อน อาจจะเป็นลมก็ได้ ร่างกายอ่อนแอทำให้เป็นไข้ได้ง่าย ชนจึงดูยาที่เพื่อนกิน จึงรู้ว่าเป็นยาหม้อ แม่ของสวัยไม่ชอบให้ลูกกินยาสมัยใหม่ แกกลัวว่าเชื้อโรคจะดื้อยา บางทีชนก็ต้องแอบเอายาลดไข้มาให้เพื่อนกิน เมื่อเห็นหน้าตาของสวัยแล้ว เขารู้สึกสงสารมาก เวลาที่สวัยไม่สบายก็จะเป็นหนักกว่าคนอื่น เพราะเขาแพ้ยาหลายตัว และอาหารบางชนิดก็กินไม่ได้ ต้องระวังเป็นอย่างมาก ชนคุยกับสวัยอยู่พักเดียวเท่านั้น ก็ให้เขานอน ก่อนที่จะกลับสวัยก็บอกว่าเขาเห็นผี ชนกับทอนตกใจมาก มองหน้ากันอย่างไม่เชื่อ แล้วก็ถามขึ้นว่า ผีที่ไหนวะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นผีอะไร มันไม่เห็นตัวนะ แต่เรามีความรู้สึกว่ามันเดินตาม ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหน ดูเหมือนว่ามันตามไปด้วย เหมือนถูกสะกดรอยตาม จนทำให้ตัวเราเนี่ยร้อนวูบวาบ จนล้มเจ็บลงนี่แหละ แล้วเราก็ฝันเห็นมัน แต่ก็เห็นหน้าตาไม่ชัดหรอกนะ ตรงอกมีรู เลือดพุ่งออกมาเกลอะกรัง แล้วร่างของมันจมไปในน้ำ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เพราะเห็นไม่ค่อยชัด แต่ภาพที่เราเห็นนะ มันติดตาตลอดเวลา โอ้ยเรากลัว หลังจากสวัยเล่าเสร็จ เขามีท่าทางหวาดกลัว และบอกว่าไม่กล้าออกจากห้องไปไหนอีกแล้ว บางทีผีอาจจะเอาเขาไปเป็นเพื่อนก็ได้ เมื่อสวัยพูดออกมาอย่างนี้ ชนเริ่มกลัว แต่ก็ใจแข็งปลอบใจเพื่อนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น จงทำใจให้สบายก็แล้วกัน แต่สวัยมีท่าทางหวาดหวาด และสวัยก็นอนกอดหมอนข้าง ชนเพิ่งสังเกตว่าที่คอของเพื่อนห้อยพระเอาไว้ด้วย และก็ได้ยินพูดว่าตอนกลางคืนได้ยินเสียงคนมาเรียกข้างๆห้อง ตรงที่เขานอนอยู่ด้วย เรียกให้ไปช่วยงมขึ้นมา ชนจึงรู้ว่าสวัยเป็นคนกลัวผีขึ้นสมอง จึงคิดไปเรื่อยเปื่อย ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของคนไม่สบาย เห็นหรือว่าได้ยินอะไร ก็กลัวไปหมดนั่นแหละ เขาก็เป็นเหมือนกัน เวลานั้นจึงได้แต่ปลอบใจเพื่อนให้ทำใจสงบ และได้แต่คิดในใจว่าสวัยเป็นคนตาขาวกว่าที่เขาคิดเอาไว้เยอะเลย เห็นทีว่าจะต้องปล่อยให้เพื่อนนอนพักผ่อนไปก่อนซะแล้ว ถ้าให้อยู่อย่างนี้ก็คงฟุ้งซ่าน จากนั้นชนกับทอนก็ออกจากบ้านสวัยด้วยความรู้สึกแปลกๆ พวกเขาเดินคุยกันว่าจะไปที่ไหนดี ตอนนั้นห้าทุ่มกว่า ทอนจึงชวนให้กลับบ้าน แต่ชนยังไม่ง่วง เขาต้องเดินตัดทุ่ง ซึ่งเป็นเวิ้งอยู่ข้างหน้า บางทีอาจจะเจอของกิน พวกเขาเอาเบ็ดมาด้วย ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ หรือว่ากบก็ดี เพราะมีคมแฝกเหน็บเอวเอาไว้ ทอนไม่กล้าขัด จึงพากันเดินไปที่ตรงนั้น ชนมีความรู้สึกว่าเหมือนมีแรงดึงดูดให้ไปที่ตรงนั้น และอยากไปถึงเร็วๆ เหมือนว่ามีอะไรบางอย่างรออยู่ เมื่อมาถึงเวิ้งกว้างที่มีน้ำขังแค่เข่า และมีหญ้าขึ้นประปราย ต้นไม้บางต้น จมอยู่ใต้น้ำ ชนมองหน้าทอน เพราะเวลานั้นถามกับตัวเองว่ามาที่นี่ทำไม เพราะที่ตรงนี้มืดกว่าที่อื่น คงจะเป็นเพราะมีต้นไม้ครึ้มนั่นเอง อีกทั้งยังเงียบมาก ไม่ได้ยินเสียงหรีดริ่งเลไลหรือว่าเสียงกบกระโดดลงไปในน้ำ ชวนมองเวิ้งน้ำ มีความรู้สึกว่าต้องการหาอะไรบางอย่างให้เจอ ทอนก็เหมือนกัน พวกเขาไม่สามารถให้คำตอบแก่ตัวเองได้ ว่าจะต้องหาอะไร ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขารู้ว่าเป็นต้นแจง และชนก็เห็นแสงอะไรบางอย่าง เป็นดวงเล็กๆ โผล่ขึ้นมาดวงหนึ่ง เขาอยากรู้ว่ามันเป็นไฟอะไร ไม่ว่าชนเดินไปทางไหน ก็รู้สึกว่าเจ้าไฟดวงนั้นมันตามติดตลอด เวลาหันกลับไปดู มันก็ลอยห่างออกไป แล้วพุ่งไปยังใต้ต้นไม้นั้นอีก เขาเริ่มสงสัยและกลัวขึ้นมา ทอนก็เหมือนกัน เกิดอาการแข้งขาสั่น แต่เขาไม่กล้าพูดอะไร คิดว่าจะต้องกลับบ้าน และไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว พอจะก้าวขาเดินออกไปเท่านั้น เจ้าไฟดวงนั้นกลับตามมาดักข้างหน้า เขาสองคนผงะแล้วถอยหลังด้วยความกลัว จากนั้นก็ยืนนิ่งอยู่กับที่ เจ้าไฟดวงนั้นก็ยังคงลอยวนๆ ชวนรู้แล้วว่ามันคงไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว ซึ่งน่ากลัวมาก เป็นดวงไฟผีหรือเปล่า เขาเอามือจับสร้อยคอที่มีพระแขวนเอาไว้ บอกให้ท่านช่วยคุ้มครอง แต่ไม่มีผลต่อเจ้าดวงไฟ เพราะมันยังคงลอยนิ่ง เขาอยากรู้เหลือเกินว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมถึงน่ากลัวอย่างนี้ แต่แล้วไฟดวงนั้นก็วูบลอยไปใต้ต้นไม้ เป็นอย่างนี้หลายครั้ง ทำให้เขาสงสัยมากว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่ก็ไม่กล้าไป เพราะมีน้ำท่วมขัง อยู่ตั้งครึ่งขา หากว่ามีอะไรซ่อนอยู่ แล้วมันดึงขาเขาไปกินล่ะ ชนไม่กล้าที่จะเสี่ยงที่จะเข้าไปตรงนั้น ทอนจึงชวนให้ไปดู พวกเขามีคมแฝกและมีดอยู่กับมือ ไม่ต้องกลัวอะไร เพราะรำคาญแสงไฟดวงนั้นมาก มันจะเป็นดวงวิญญาณ หรือเปล่าก็ไม่รู้ และลอยวนเวียนอยู่รอบตัว แล้วก็ไปที่ต้นไม้ วนเวียนอยู่อย่างนี้ ดูแล้วก็เวียนหัวมาก ด้วยความอยากรู้ ชนกับทอน ก็เดินไปที่ตรงนั้น พวกเขาค่อยๆ เดินแบบยกเท้า แล้วจุ่มส่วนปลายลงไปในน้ำ โดยให้นิ้วเท้าชิดติดกัน แต่พวกเขาก็เอามือฟาดน้ำไปข้างหน้า หากว่ามีตัวอะไรอยู่ในน้ำมันจะได้หนีไป กว่าจะถึงต้นไม้ก็ใช้เวลาพอสมควร ความเย็นของน้ำทำให้เขารู้สึกขนลุก เจ้าดวงไฟประหลาดนั่นยังคงวนเวียนเรี่ยพื้นน้ำโดยไปทางด้านหลังต้นไม้ ไม่รู้ว่ามันจะหลอกล่อพวกเขาไปถึงไหน ในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะเดินอ้อมไปข้างหลังต้นไม้ ชนกับทอนระวังตัวเต็มที่ พวกเขายืนนิ่งอยู่ครู่เดียวเท่านั้น จู่ๆน้ำกระเพื่อมเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างลอยขึ้นมา น้ำกระจายเป็นวงกว้าง ชนกับทอนตกใจมาก และจับมือกันแน่น พวกเขาจ้องสิ่งนั้นตาไม่กระพริบ โดยฉายไฟนิ่งอยู่กับที่ พอเห็นเท่านั้น คุณพระคุณเจ้าเอ๋ย ช่วยด้วยเถอะ ทำไมถึงน่ากลัวอย่างนี้ และสยองในความรู้สึก ชนกับทอนพากันร้องออกมาโดยพร้อมกัน ใช่ มันคือผี สิ่งนั้นคือซากของคนที่เสียชีวิตมาแล้วหลายวัน เนื้อตัวกำลังเน่าเปื่อย และก็เกร็งแข็งทื่อ มือเท้ากลางบวมอลึงชึง ชนไล่ดูตั้งแต่ส่วนหัวลงมา ก็เห็นว่าผมนั้นหลุดออกจากหัวเป็นกระจุก แล้วก็มีรอยแผลเป็นย่อมๆ อาจจะถูกสัตว์หรือปลาในน้ำกัดกิน มันลึกจนเห็นกะโหลกศีรษะ หนังเปิดออกแล้วส่งกลิ่นเหม็น คิ้วก็ขาดแหว่งหายไป ตาทั้งสองข้างกำลังจะหลุดออกมา พวกเขาจ้องนานๆ ดวงตาคู่นั้นจึงพร้อมใจกันหลุดผัวออกมาทันที พวกเขาสองคนสะดุ้งแล้วร้องเฮ้ยพร้อมกัน กลัวจนสุดหัวใจ ชนจับมือเพื่อน แล้วก็เผ่นออกไป รู้ว่าเวลานั้นเป็นภาพที่สยดสยองในความรู้สึกมากยิ่งขึ้น และเรื่องไม่จบลงแค่นั้น พวกเขาหันไปมองที่จมูกของร่างนั้นอีกครั้ง เห็นว่าเปื่อยหลุดออกมา จนเห็นโพรงข้างใน ซึ่งเป็นรูยาว ปากก็เว้าแหว่งขาด และเห็นฟันข้างหน้าโผล่ขึ้นมา ตามเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยแผลที่เนื้อหลุดเป็นจุดๆ เห็นเพียงแค่นั้น พวกเขาขนลุกซู่ เจ้าร่างนั้นก็ลอยขึ้นเหนือน้ำแล้วกระเพื่อมขึ้นลง ทอนส่งเสียงร้องออกมา ซึ่งไม่ใช่ร้องธรรมดา จากนั้นก็ทำท่าจะวิ่งไป ชนจึงจับมือเอาไว้ บอกว่าให้รอก่อน และคนทั้งสองก็วิ่งล้มลุกคลุกคลาน เสื้อผ้าเนื้อตัวเปียกน้ำ ซึ่งเป็นน้ำที่มีคนตายร่วมอยู่ด้วยนั่นเอง คิดดูว่ามันน่าสะอิดสะเอียนสักแค่ไหน เจ้าแสงไฟดวงเล็กๆที่เห็นนั่น มันยังคงตามลอยวนเวียนไล่ล่ามาด้วย ชนจึงคิดว่ามันอาจจะเป็นดวงวิญญาณของผู้ชายคนนั้นก็ได้ ไม่ว่าพวกเขาจะไปทิศทางไหน มันก็ลอยตาม เมื่อพวกเขาวิ่งไปในเขตหมู่บ้าน บอกว่าผีหลอก คนที่ยังไม่นอน ก็พากันมาหา แล้วจับตัวพวกเขาเอาไว้ พยายามที่จะปลอบใจและถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ความกลัวที่เห็นคนตายและดวงไฟนั้น มันไม่อาจทำให้พวกเขาสงบลงได้ และกลายเป็นความกลัวขึ้นมา ชนยังคงร้องและร้องตลอดไป สติเขาดับวูบลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ แต่เวลานั้นมันมืดมาก เขาตื่นมาอีกทีก็เห็นว่ามีคนรายล้อมรอบตัวเต็มไปหมด เขากลัวมาก ลุกขึ้นนั่ง และร้องออกมาอีก พ่อกับแม่เข้ามาจับมือเอาไว้ บอกว่าอย่ากลัว ที่นี่มันบ้านของเรา ชนได้ยินดังนั้น สติเริ่มกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เขานั่งตัวตรง และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟัง พอเล่าจบเท่านั้น เสียงคนร้องด้วยความตกใจ และมีคนแก่บอกว่า ดวงไฟที่เห็นนั้น อาจจะเป็นผีโขมดก็ได้ บางทีก็เรียกว่าขโมดขมัง ที่มาจากซากร่างของคนตาย หรือดวงวิญญาณของคนที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง เจ้าดวงไฟนั่นคงต้องการให้ชนกับเพื่อนได้เห็นร่างของมันอยู่ในน้ำ จึงลอยดักหน้าและดักหลังขนาดนั้น เมื่อเข้าไปใกล้ๆ ร่างที่ตายก็ทะลึ่งขึ้นมาจากน้ำ เมื่อรู้ดังนั้น ผู้ใหญ่บ้านและเพื่อนบ้านจำนวนหนึ่ง ก็พากันไปที่เวิ้งแห่งนั้น ชนตามไปดูเหมือนกัน อยากรู้ว่าร่างคนตายเป็นใครกันแน่ ในที่สุดก็รู้ว่ามันคือขโมยที่เข้ามาในหมู่บ้าน เมื่อหลายวันก่อน มันถูกยิงที่อกแล้ววิ่งไปที่หนองน้ำแห่งนั้น แต่บาดแผลฉกรรจ์ เจ้าขโมยขาดใจตาย จนร่างของมันจมลงไปอยู่ในน้ำ เมื่อวิญญาณออกจากร่าง แต่ก็เป็นห่วง กลัวว่าจะจมหายไปในเวิ้ง จึงเป็นแสงไฟมาปรากฏให้ชนเห็นนั่นเอง แล้วทำให้ชนตามไปที่ตรงนั้น แล้วก็ได้เห็นร่างที่มีสภาพเน่าเปื่อยโผล่พรวดขึ้นมาบนน้ำ ใครเห็นก็กลัวทางนั้น ชนยังคงจำติดตา ความน่ากลัวยังฝังแน่นในความรู้สึก ทำให้เขาสลบไป และไม่รู้ว่าทอนเป็นอย่างไรบ้าง เขาคิดถึงเพื่อนมาก จึงวิ่งไปหาทอนที่บ้าน เห็นว่าเขานอนเอาผ้าห่มคลุมตัวและร่างสั่นสะท้าน ท่าทางจะเป็นไข้หนักมาก แม่ของเขาบอกว่าทอนกลัวผีมาก ทำให้เขาเป็นไข้หัวโกรน ตอนนี้มีผมหลุดออกเป็นกระจุก ชนสงสารเพื่อนมาก เรียกชื่อหลายคำ ทอนสะดุ้ง มองหน้าเขาแล้วจับมือไว้ ชนสงสารเพื่อน เพราะเห็นว่าผมบนหัวหลุด ซึ่งน่าเวทนามาก ไม่รู้ว่าถ้าหายป่วยแล้ว ผมจะขึ้นมาอีกหรือไม่ จากนั้นเขาสองคนก็ไม่กล้าพูดถึงเรื่องที่ผ่านมา และพยายามเก็บเอาไว้ในใจ ส่วนร่างของคนตายนั้น ชาวบ้านช่วยกันเอาไปไว้ที่วัด พยายามตามหาญาติ แต่ไม่มีใครรู้จัก จึงจัดการเผาให้แบบตามมีตามเกิด และที่เวิ้งแห่งนั้นไม่มีใครกล้าเดินผ่าน กลัวว่าจะเจอดี ส่วนชลกับเพื่อนไม่กล้าออกเที่ยวในเวลากลางคืนอีกแล้ว กลัวว่าจะเจอแบบนั้นอีก ซึ่งมันน่ากลัวจริงๆ และคิดว่ามันคือผีมาหลอก ทั้งเจ้าดวงไฟผีโขมด และร่างที่ลอยขึ้นมาจากน้ำ ต่อจากนี้ไปชลจะนอนอยู่แต่ในบ้าน จะออกก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้น ไม่ว่าเวลาจะผ่านไป นานสักแค่ไหนก็ตาม เขายังคงกลัวอยู่ดี แล้วเข็ดจนตายไม่กล้าเดินท่อมๆในเวลากลางคืนอีกแล้ว